ก็พัฒนายอดขาย ให้กับทางบริษัทเยอะขึ้นนะครับผมที่ดีขึ้นจากแต่ก่อนนะครับที่คิดว่าจะจะไปขายลูกค้าอย่างเดียว แต่ว่าเราก็ไปดูว่าเราจะตอบ ความต้องการลูกค้าได้อย่างไร สวัสดีครับผมรัชกรครับ ที่บริษัททำธุรกิจเกี่ยวกับการจัดจำหน่ายหลอดไฟ แอล อี ดี ซึ่งทางบริษัทก็เป็นบริษัทของประเทศไต้หวันนะครับ ซึ่งมาลงทุนในประเทศไทย ประมาณ ห้า ปีแล้วนะครับ ก็ ทางจุดแข็งของทางบริษัทก็คือเราจะมีการลงทุนให้กับลูกค้าก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้ลูกค้าเปลี่ยน ทางด้านเรื่องของพลังงานไฟฟ้านะครับ สาเหตุที่ไปเรียนคอร์สบ้านเศรษฐีกับอาจารย์ฟูจิก็คืออยากจะมาพัฒนาในเรื่องของ ทีมขายแล้วก็พัฒนายอดขายให้กับทางบริษัทเยอะขึ้นนะครับผม ก็ ต้องขอบคุณอาจารย์ฟูจินะครับ ตั้งแต่สอนตั้งแต่คอร์ส เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง และ เอ็ม สาม นะครับ ส่วนในเรื่องของเอ่อเรียนคอร์สแล้วได้อะไรบ้างนะครับผมก็ อย่างถ้าใน เอ็ม สาม เนี่ยสิ่งที่ได้ก็จะเป็นในเรื่องของการ joint venture การต่อรองนะครับ ซึ่งทางเราก็ได้ ไป joint venture กับองค์กรใหญ่ที่ทำเกี่ยวกับด้านพลังงานไฟฟ้าของประเทศนะครับทำทำให้เกิดมี เอ็ม โอ ยู ระหว่างบริษัททั้งสองนะครับ แล้วก็จุดแข็งตัวนี้ทำให้เราเข้าไปคุยกับกลุ่มลูกค้า ทำให้ลูกค้ามีความเชื่อมั่นในในบริษัทนะครับผม แล้วก็จะเป็นในเรื่องของการต่อรองก็ ทักษะที่อาจารย์สอนมานะครับ ก็จะ มีคุณค่ามากนะครับทำให้เราค้นหาความต้องการที่แท้จริงของทางลูกค้าได้ ซึ่งตรงนี้สำคัญกับทางบริษัทมาก เพราะว่าก่อนหน้านี้เรายัง เกิดปัญหาว่าเอ้ยเรา present สิ่งที่ดีไป แต่เราค้นหาความต้องการลูกค้าไม่เจออย่างเงี้ยครับ ก็เลยจะทำให้เรื่องของการปิดการขายได้น้อยขึ้นนะครับ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของ การ บูสต์กำลังใจนะครับ ก็คาถาของอาจารย์ก็ ทำให้มีกำลังใจมากขึ้นนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยก็ก็จะมีปัญหาตอนเช้ากำลังใจเยอะตอนเย็นเจอปัญหามาทั้งวันก็จะมีการแฟบนะครับ แต่พอมีปัญหาเนี่ยก็ทำตามที่อาจารย์ ให้คำแนะนำมานะครับนะครับ ร่างกายภาษานะครับผม ก็ที่ทำให้เราเนี่ยพัฒนาขึ้นนะครับผม แล้วก็จะเป็นในส่วนของสจดจสจดตนะครับ ซึ่ง ซึ่งทางผมคิดว่ามันทำให้ จุดแข็งของบริษัทเนี่ยได้ กันออกมานะครับ อย่างมีระเบียบแล้วก็มีจุดแข็งนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เราอ่ะยังไม่ได้เอาจุดเด่นหรือจุดแตกต่างเนี่ยมาใช้ในการนำเสนอ ซึ่งพอเราได้กลับมาแล้ววิเคราะห์กันเนี่ย แล้วก็ทางผมก็ได้ แนะนำกับทางลูกทีมว่าจุดเด่นของบริษัทคืออะไรนะครับ จุดแข็งคืออะไร จุดแตกต่างคืออะไรนะครับ แล้วพอเรา เอ่อรวบรวม ความคิดของในทีมกันทั้งหมดเนี่ยก็ได้ข้อสรุปมาหลายๆข้อนะครับ แล้วก็ มาทำเป็นข้อมูลในการขายซึ่งทั้งทีมเราเนี่ยจะคุยในในทิศทางเดียวกันนะครับ แล้วผลตอบรับก็จะดีขึ้นนะครับ แล้วก็ จะเป็นในเรื่องของ เอ่อ การที่ คุยกับลูกค้านะครับ ผมก็จะมี ทางทีมก็จะมี mindset ที่ดีขึ้นจากแต่ก่อนนะครับ ที่คิดว่าจะจะไปขายลูกค้าอย่างเดียว แต่ว่าเราก็ไปดูว่าเราจะตอบ ความต้องการลูกค้าได้อย่างไรอะไรอย่างเงี้ยครับ การที่จะทำในเรื่องของความสบายใจกับ ปัญหาที่เกิดเขาไม่ใช้เนี่ย เราก็จะรู้วิธีในการที่จะทำให้มันห่างขึ้นแล้วไป กระตุ้นความต้องการให้กับทางลูกค้าได้มากขึ้นนะครับ ก็ผมก็หวังว่า คลิปตัวนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับทางเพื่อนๆแล้วก็ รุ่นต่อๆไปนะครับ ในการที่จะ คิดว่าคอร์สนี้เหมาะไหมอะไรเงี้ยสำหรับสำหรับผมเนี่ยก็มองว่า ก็ได้ความรู้ในหลายๆด้านนะครับ ในการทำธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทางลูกค้าหรือตัวเราเองอะไรเงี้ยซึ่งก็ สำคัญนะครับ แล้วก็เรื่องของการตลาดนะครับ การวิเคราะห์คนการรู้ไทป์ของเรา การรู้ไทป์ของลูกค้า ซึ่งก็สามารถทำให้เราคุยกันได้สนิทใจมากขึ้นนะครับผม ขอบคุณครับ